ลิเกเมืองเพชรท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยรับชมลิเกที่ไม่ว่าจะมาจากทางจังหวัดอ่างทอง จังหวัดสุพรรณบุรีแต่วันนี้ค่ะทำไมถึงเป็นลิเกเมืองเพชรต้องเป็นท่านนี้มาไขความกระจ่างค่ะดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านเป็นนักวิชาการละครและดนตรีชำนาญการค่ะสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์ชนุดิษฐ์ เกตุชราขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อุปกรณ์เสริมพกมาแล้วนี่ไงไมโครโฟน
ฮัลโหลครับสวัสดีทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็สวัสดีคุณพิธีกรที่เสียงไพเราะมากนะครับ
ค่ะ โอ้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งวันนี้ยินดีมากๆที่ได้มีโอกาสต้อนรับลิเกเมืองเพชรอยากให้อาจารย์ช่วยบอกท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่า มันมีความแตกต่างยังไง
คือเสน่ห์ของลิเกเมืองเพชรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือลิเกเนี่ยมีหลายภาคด้วยกันเราแบ่งออกเป็นลิเกทางเหนือ
ค่ะ
ลิเกทางกลางแล้วก็ลิเกทางใต้ทางเหนือก็คือตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไป
ค่ะ
นะฮะโซนชัยนาทอุทัยธานีนครสวรรค์ พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยอันนั้นก็เป็นลิเกทางเหนือทางภาคกลางก็อ่างทองอยุธยากรุงเทพนะครับก็โซนทางใต้ก็จะมีนครปฐม
ค่ะ อ่า
ราชบุรีและก็เพชรบุรี
อ่า เพราะว่า
นะครับ
เพชรบุรีท่านผู้ชมคะอะไรที่ดังๆเมืองเพชรบุรี ละครชาตรี
ละครชาตรีเมืองเพชรดังเดี๋ยวว่าน่าจะบอกว่าขนมหม้อแกงดัง
จะบอกขนม
จ้ะ
<laughs> กำลังจะบอก
จ้ะขนมหม้อแกงเล่นอะไรไม่ได้นอกจากรับประทานอย่างเดียว
กำลังจะบอก
ใช่ละครชาตรีดังมาก
ฝากแมว
ละครชาตรีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าละครหน้าพระลานซึ่งมีที่มาที่ไป
เพชรบุรี ค่ะ
เป็นรูปแบบเลย
ค่ะ
ได้บันทึกไว้เป็นแบบแผนอันนี้ไปศึกษาดูได้แต่ตอนนี้เนี่ยพอเป็นละครชาตรี
ค่ะ
วันเวลาก็ผ่านไปตอนนี้ความนิยมการชมละครเนี่ย ละครแต่ช้าถูกไหมครับก็ต้องมีวัฒนาการเพื่อเอาใจผู้ชม
ค่ะใช่ อืม
ให้มีการแสดงที่เร็วขึ้นแต่ตอนนี้ก็กลายมาเป็นลิเกพอกลายมาเป็นลิเกก็แบ่งเป็นอีกสองกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลุ่มที่ฝึกลิเก ขึ้นมาโดยเฉพาะ
อ๋อเป็นคือฝึกมาเป็นลิเกเลย
ก็ออกมาคือเพื่อเป็นลิเกเมืองเพชรเลย
นี่คือหนึ่งกลุ่ม
อันนี้คือหนึ่งกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มคือกลุ่มที่กลาย
ไกลจาก
จากละคร
ละครชาตรีที่เล่นอยู่ประจำ
กลายจากละครชาตรีขึ้นมาเป็นลิเกเมืองเพชร
อ่า ค่ะ
ก็มีสองกลุ่มนะครับตอนนี้เรื่องราวที่แสดงก็จะออกแตกต่างกัน
ค่ะ
กลุ่มใหม่ก็อาจจะแสดงเรื่อง รักสามเศร้า เมียหลวงเมียน้อยอะไรอย่างนี้นะฮะแต่กลุ่มที่เป็นละครก็วิวัฒนาการเรื่องการแสดงเอาเรื่องของละครนี่แหละ
ค่ะ อ๋อ
ที่เป็นเรื่องจากวงมีอภินิหารปฏิหารออกลูกเป็นไข่อะไรไก่กลายเป็นนกอะไรอะไรเงี้ย
อ่า แทนที่จะเล่นเป็นละครชาตรีนำเรื่องเหล่านั้นมาเล่นเป็นลิเกโอ้
มาปรุงเป็นลิเก นะครับ
มันก็จะเป็นมีอาจเพิ่มอรรถรสได้
เพิ่มอรรถรสชมได้รวดเร็วขึ้นพูดจาภาษาชาวบ้านขึ้นนะครับดนตรีก็เร้าใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ เออ
แล้ววันนี้กลุ่มที่มาแสดง จะมาแสดงให้กับท่านผู้เกียรติได้รับชมนะครับ ก็เป็นกลุ่มลิเก เมืองเพชรที่กลายมาจากละครเพชร
อ
นะครับมีรากเหง้ามาจากละครเมืองเพชรแล้วก็นำเรื่องราวของละครเก่าๆเมืองเพชร
ืม อืม ค่ะ
นะครับมาแสดงเป็นลิเก
ค่ะ
เปลี่ยนจากการร้องลำ
ค่ะ
นะฮะจากร้องลำนำมาเป็นบทกลอน
อ๋อ
ครับ
อาจารย์มีเห็นว่าอาจารย์มีฉายามีชื่อในการแสดง
คือเมื่อก่อนนี้ผมก็ยังแสดงลิเกอยู่ผมจะเป็นลิเกโซนทางภาคเหนือ
ค่ะ
ซึ่งลิเกทางภาคเหนือเนี่ยจะไม่เก่งเรื่องการรำจะเก่งเรื่องการร้องกลอน
จะเก่งเรื่อง อ๋อ
นะฮะเราจะใช้กลอนสดกันอย่างเดียวเลยนะครับออกมาถึงก็โน่นโจ๊ะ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 ใส่กันเลยแต่ลิเกเมืองเพชร
อืม
รำสวย
ค่ะ
แล้วเขาก็ร้องเพลงอัตราจังหวะสองชั้นได้เยอะ
อ่า
นี่คือเป็นเสน่ห์ของเขาซึ่งลิเกทางภาคเหนือเนี่ย ไม่ได้ตรงส่วนนั้นของเขามา
เขาจะเนิบเนิบไหมทางภาคเหนือขอความรู้นิดนึงลิเกหมายถึง
ลิเกเหนือไม่เนิบครับแต่ว่ามีอะไรปุ๊บเขาจะร้องแทนพูดหมดเลย เขาจะร้องแทนพูดเลยฮะ
อ๋อ แสดงว่าผู้แสดงนี่ต้องมีปฏิภาณ
จะมาจะไปจะตายจะอยู่นี่เขาจะพูดเขาจะร้องไปเลย
อ๋อ
ออกมาปุ๊บเขาจะร้องเลยว่าเขาชื่ออะไรจะไปไหนทำอะไรกล่าวปุ๊บจบปั๊บรีบไปเข้าไปเลยฮะ
อ่า ร้องอย่างเดียวเลยไม่เน้นลีลาท่าทาง
ร้องอย่างเดียวเลยโจ๊ะโจ๊ะไปเลย ไม่มีลีลาไม่มีการรำที่เป็นกระบวนท่าจะมาจะไปแต่
อืม อืม ค่ะ
ละครเพชรยังมีเสน่ห์การรำ
อ่า
นะฮะยังคงความเป็นละครอยู่แล้วก็แสดงให้รวดเร็วขึ้นโดยเอาลิเกเข้ามาผสมผสาน
อืม อืมอย่างนี้อาจารย์เป็นละครทางโซนภาคเหนือ
ผมเป็นลิเกทางภาคเหนือ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องเก่งกลอน
ผมก็พอได้ครับไม่ถึงกับเก่ง
แต่ว่าได้ มาร่วมกับลิเกเมืองเพชรยังไงคะ
คือลิเกเมืองเพชรเนี่ยผมก็มีลูกศิษย์ลูกหาน้องๆที่รู้จักกันนะฮะสมัยเรียนเราก็อยู่เพชรบุรีเราก็อยู่ทางโซนอุทัยธานีนครสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
เออ
เขาก็เอาเรื่องละครมาแล้วผมถ้าหากว่าตรงเนี้ย มันร้องมันจะเหนื่อยไปไหมถ้าร้องเป็นเพลงสองชั้นหนูลองเอากลอนใส่ไปไหม
อืม อืม
พอกลอนปุ๊บมันก็กระชับฉับไวตอนนี้พอร้องพอถึงบทที่ดุเด็ดเผ็ดมันระหว่างเมียหลวงเมียน้อยท่านก็อาจจะเคยฟังเอ้ยเออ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 อันนั้นอันนี้
อืม
ก็อาจจะไม่กระชับฉับไวตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาจากด่ากันเป็นเอ๋ยเจอก็เปลี่ยนมาเป็นกลอนลิเกหรือที่เรียกว่ากลอนราชนิเกริง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะก็มา เพิ่มรสชาติตรงนี้
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ท่านผู้ชมดิฉันถือว่าลิเกเมืองเพชรก็จริงนะแต่ได้นำเอาทางลิเก
ใช่ครับ
ภาคเหนือเราจะมาดูกันคุ้มค่าแน่นอน
วันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครพลาดวันนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ
แน่นอนว่าคุณจะต้องคุยกันเองขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับลิเกเมืองเพชรในวันนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามต่อไปรับชมต่อไปค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมครับ